โอเค พวกเจ้า มื้อนี้เป็นมื้อสันวันดีว่าซั่นใด <laughs> สำหรับวันพฤหัสเนาะ แพ็ค Player of the Week การ์ดเขียวก็มาอีกแล้วครับผม
Yeah, boy.
ในสัปดาห์นี้หรือว่าอาทิตย์นี้เนาะ เป็นแพ็ค Player of the Week ของทีมชาติเนาะ
เวลาของข้ามาถึงแล้ว
มาเบิ่งกันว่าแพ็คทีมชาตินี้เฮาจะได้สอยได้จัดโตใดแน่ มาลุ้นนำกันครับผม เบิ่ง เฮาจะมาเบิ่งกันว่าในแพ็คนี้เนาะ มันมีหยังแน่ แพ็คนี้ก็นำทัพมาโดยเนาะ ลุย ดิอาซ สไตล์เป็น Hole Player ดาร์วิน นูเยส จากอุรุกวัย สไตล์เป็น Goal Puncher เฟรัน ตอเรส 23 ปีเนาะ ปีกขวา แล้วก็ยูซุฟ โฟฟาน่า ชาติฝรั่งเศส อายุ 24 ปี เป็นสไตล์เป็น Box to Box ก็แมสลี่แม่นบ่ ຊື່อ่านยังบ่ถืกจั่งใดก็บอกกันได้เนาะ แบ็คขวาทีมชาติเดนมาร์กเนาะ สไตล์เป็น Attacking Fullback ท่านประธานตู้เย็นเนาะ <laughs> เพลย์สไตล์เป็น Fox in the Box เมเจอร์ สไตล์เป็น Hole Player เนาะ มาเตโอ ดาเมียน เพลย์สไตล์เป็น Attacking Fullback เทเซเก้ เพลย์สไตล์เป็น Hole Player เจบุส อันนี้ทีมชาติหยังจาน <laughs> ทีมชาติหยังนี่ สไตล์เป็น Attacking Goalkeeper ในแพ็คสำหรับอาทิตย์นี้เนาะ เห็นเขาเจ้าบอกว่าลุย ดิอาซ ตึงสุดในแพ็คนี้ แล้วก็ตัวบั๊กเขาบอกว่าอาจจะเป็นยูซุฟ โฟฟาน่า หรือว่าใผที่ขาดกองหน้าก็ที่ตู้เย็นก็ช่วยได้เนาะ
โอ้ย สัตว์ แกนี่เล่นไม่เลิก
การ์ดฟรีบ่ต้องเว้าหยังหลาย ขอแต่ใส่มนต์ จิ้มเข้าไปในຮູບກ່ອງກາດຟຣີ ขอเป็น ลุย ดิอาซ เฟรัน ตอเรส ตัวใดก็ได้ บ่แม่นตัวใดก็ได้ กูขอลุย ดิอาซ ตัวเดียวพอ ได้ดิอาซตัวเดียวกูเซาซุ่มเลย ดิอาซจงมา โคลัมเบีย ไป ดิอาซ มาครับ แสงแห่งความหวัง ลุย ดิอาซ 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 บ่มีตาสโมสรนะ มันเป็นทีมชาติเนาะ 5 ดาว เสื้อ โอ้โห ฮอลแลนด์ พวกเจ้า สเตฟาน เดฟาย ไอ้เหี้ย สุกูเป็นเที่ยงกับพวกอายุแม่ง 30 อัพขึ้นไปนี่สุ อาจจะเป็นการล้างซวยล้างเกลือไปหั้นนะ <coughs> และฮอบนี้ ฮอบที่แบบเน้นๆ เสือโลด 100 แห่งความหวัง 100 ทองแห่งความหวัง เบิ่งกันว่า จิ้มเข้าไปที่ 100 ทองแห่งความหวัง กดไป ปัง มาแน่นอน ฟังเสียงเจ้า เสียงจากเจ้าป่า ดิอาซ มา ดิอาซ ดิอาซ ไอ้สัตว์ 4 ดาว ไอ้เหี้ย ไอ้วะ บัก
อาจารย์ตัวเอง
เทเซเก้หั่นหวา โอ้ หน้าตามันคือดาโลอยู่เด้ เฮาอยากได้ดิอาซแม่นบ่ เฮาต้องคลิกใส่ดิอาซ ดาวินก็ดีเด้ แต่เอาดิอาซ หลายใจหลาย ดิอาซ 1 ดิอาซ 2 ดิอาซ 3 ดิอาซ 4 ดิอาซ 5 เจ็ดเทื่อเด้อ ดิอาซ 6 ดิอาซ 7 กดทองอีก 10 วิ ทองนี้ กดที่ทองเน้นๆ กดเข้าไปเน้นๆ นับ 7 วิในใจ ไป ดิอาซ บ่ต้องแช่งพวกเจ้า บ่ต้องแช่งว่าบ่ได้หั้น ส่งสายแช่ง เซาเด้เซา นี่มาแน่นอน ดิอาซ มา มาครับ ดิอาซ 5 ดาว ดิอาซ ดิอาซ ไอ้เหี้ย
Gówno cię to obchodzi! Śmieciu jebany! Kurwa mać!
เฟรัน ตอเรส แม่ง เฮ้ย คิดในแง่ดี เฮามีฟูลบาร์ซ่าอยู่ เอาเฟรันไปยืนขวาได้ เออ มึงคิด มึงคิดดี
หัวเราะกับพ่อมึงอะ
ຮອບສຸດທ້າຍເອົາຢ່າງນີ້ ເອີຍ ຄລິກໃສ່ພີ່ຕູ້ ໃຫ້ພອນເທົ່ານັ້ນ ພີ່ຕູ້ເບີ 10 ກົດ 10 ເທື່ອ ຕູ້ ດຽວກົດໃສ່ຕູ້ ພີ່ຕູ້ເຢັນມາ ກົດທາງໃນມາ ຕູ້ເຢັນ ຕູ້ເຢັນນຳໂຊກ ໜຶ່ງ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าแล้ว 10 โอเค ตู้เย็นนำโชค พวกเจ้า ดิอาซมา เสื้อเหลือง อันนี้มาแน่นอน เสื้อเหลือง มา เสื้อเหลือง เสื้อเหลือง สีเหลือง เสื้อสีเหลืองมา อุรุกวัยก็ได้นะ ดาวินก็ดีเด้ ดิอาซ ดิอาซ ดิอาซ
สวัสดีครับ
โอ้ย ไอ้สัตว์เอ้ย
ไอ้สัตว์เอ้ย โอ้โห แม่ง จะบ้าตายจู กูได้แบกอ่ะ What? ດຽວ ກູບໍ່ຢາກໄດ້ມຶງ ເອີຍ ກູໄປຍ່ອຍໄດ້ບໍ່? ເອີ ດຽວ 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 ຈານ ຮັລໂຫຼ <laughs> ກູບໍ່ຢາກໄດ້ມຶງ ແມ່ງ ໂອ້ ໂອເຄ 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 ສຳລັບແພັກອາທິດນີ້ Player of the Week ເຮົາກະ ນັ້ນແຫຼະ ບໍ່ໄດ້ຕາມໂຕທີ່ຫວັງເລີຍ ຢາກໄດ້ດິອາສ ແຕ່ໄດ້ພີ່ຕູ້ມາແທນ. ໂອເຄ ຕາມໃຈປາດຖະໜາ ມື້ນີ້ນະ ສົມພອນປາກເລີຍພວກເຈົ້າ ຢາກໄດ້ໂຕໃດໃຫ້ຄລິກໂຕນັ້ນເດີ. ແນະນຳພວກເຈົ້າເນາະ ໃຜເບິ່ງຄລິບນີ້ກໍຢ່າລືມກົດໄລກົດແຊເນາະ. ດຽວແພັກຄລິບໜ້ານີ້ເຮົາມາສຸ່ມກັນຕໍ່ເນາະ. ໃຜຢາກດວງດີຄືຂ້ອຍ ຢາກໄດ້ພີ່ຕູ້ເຢັນຄືຂ້ອຍເນາະ ແນະນຳເນາະ ຄລິກໃສ່ຕູ້ເຢັນ 10 ບາດ ແລ້ວກໍກົດສຸ່ມ ໄປຄັບ ກົດແຊຫຼາຍ ແລ້ວເຮົາມາເກືອນຳກັນ. <laughs> ເຮຍ ເຕເຊເກ ເຕເຊເກ ຈັງຫວະນີ້ ພີ່ຕູ້ ລູກາກູ เรียบร้อยครับ 1-0 ครับ
โย โอ อิง อือ เออ โย โย ไป เออ ไป โย โย เออ เหว เหว เออ
โอเค ตู้เย็นนำโชค.